เรามาดูประเภทที่สองนะครับ คนที่น่าสงสารมากที่สุดประเภทที่สองอืม โอ้ยเจอมาเยอะเลยประเภทนี้นะครับ คือยกตัวอย่างนะ คือคนประเภทที่ทำอะไรทุกอย่างช้าไปหมดเลย ประเภทนี้น่าสงสารมากอ่าล่าสุดนะครับ ปีนี้นี่ตอนนี้ที่อัด คลิปอันนี้เนาะก็คือประมาณปลายเดือนมีนา วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ถาม คนคนหนึ่งถามว่าเออเนี่ยยื่นภาษีหรือยัง ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ยยื่นยัง มันเป็นของปีหกหกมายื่นในปีหกเจ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบหกเขายังไม่ยื่นเลย เราก็เลยถามเขาว่าแล้วคุณจะยื่นเมื่อไหร่ ยังไม่ยื่นเลย กำหนดวันสุดท้ายคือวันที่อะไร สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ยื่นเราจะยื่นวันไหน ทุกคนครับ เขาให้ยื่นได้ตั้งแต่ต้นปีเลยตั้งแต่เปิดทำการน่ะตั้งแต่หลังวันเนี่ยเปิดทำการแต่ต้นปีมกราถ้าวันประมาณวันที่สาม สี่อะไรเงี้ยเออถ้าไม่ตรงกับวันหยุดเป็นวันทำงานของราชการเนี่ยคุณไปยื่นได้เลยจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปี คุณลองคิดดูคุณจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการยื่นภาษีเนี่ย กี่วันน่ะถ้าคุณมายื่นวันที่สามสิบเอ็ดมีนา แต่ถ้าคุณยื่นสักวันที่อ่ะสมมติอ่ะ ให้เร็วเลยอ่ะสิบ มกราคุณกังวลในการยื่นแค่สิบวัน คุณไม่ยื่นคุณมีปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณยื่นสามสิบเอ็ดมีนาคมคุณต้องกังวลอยู่สามเดือน กับคุณกังวลแค่สิบวัน คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสงสารมาก เพราะเขามีความกังวล แต่เขาไม่รู้ตัวแล้วเขาไม่หาวิธีการจัดการ หรือลึกๆเขาอาจจะไม่กังวลก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นยังไงก็ถือว่าน่าสงสารสำหรับคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝึกตัวเอง คุณจะทำ คุณจะทำอะไรรีบทำอย่ามัวล้ำไหล นะครับคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาแบบไหน ถ้าคุณยื่นวันที่สิบมกราคมคุณสบายใจคุณสบายตัว คุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ แต่ถ้าวันที่คุณไปยื่นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหรือยื่นปลายเดือนน่ะคุณกังวลไหมคุณเหนื่อยไหมถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กังวลคุณทำไปแต่ผมถือว่าคนกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสงสารมากคือไม่ไม่ทำสิ่งที่คุณจะต้องทำแต่คุณมาทำเมื่อใกล้วัน นะครับคุณอย่าลืมนะสมมติคุณมายื่นปลายเดือนมีนาคมคุณบอกโอ๊ยมันมีเรื่องของดอกเบี้ยอยากจะเอาเงินฝากธนาคารไว้ โอเคมายื่นช้าๆไม่เห็นเป็นไรเลยแต่คุณอย่าลืมนะ หนึ่งถ้าคุณต้องไปยื่นแล้วระบบมันล่มคุณทำยังไง อันต่อมาถ้าเกิดคุณจะต้องไปยื่นด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณลองไปดูเลย คนส่วนใหญ่ก็จะยื่นเหมือนคุณแหละประมาณปลายเดือนมีนาคมเป็นเหมือนกัน นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณติดธุระคุณป่วยคุณไข้ล่ะ อืม คิดเอาเองแล้วกันเรื่องพวกนี้เห็นไหมฮะเป็นบุคคลที่น่าสงสารอีกประเภทหนึ่งคือทำอะไรทุกอย่างช้าไปหมดเปลี่ยนชีวิตคุณซะ นะครับไม่อยากเปลี่ยนก็เรื่องของคุณแต่คุณเลือกเอาว่าคุณจะวิถีชีวิตแบบไหน <laughs> แต่ผมเลือกทำอะไรให้ เร็วครับไม่ช้าแบบนี้ โอเคนะครับแล้วเราไว้พบกันสวัสดีครับ